สบายดีพี่น้องยามมื้อเช้า สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ยามมื้อเช้าบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง งามบรรยากาศยามมื้อเช้า ท้องฟ้าตะเวนหากะขึ้นเนาะ ตะเวนขึ้นแดดจ้ะเลยล่ะพี่น้องมื้อนี้นะ ฮ้อนยามมื้อเว้นมาฮ้อน ถ่ายบรรยากาศยามเช้าให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศยามเช้า ข้าวโพดสาลีใกล้สิได้กินแล้วเด้อข้าวโพดนั่นน่ะข้าวโพดอันหวานเด้ออันนี้นะพี่น้อง ข้าวโพดเม็ดเหลืองๆนะข้าวโพดพันธุ์ ใกล้สิได้กินแล้ว กินเป็นสุดเป็นสุด <laughs> กินไปเป็นสุดเป็นสุด สุดหนึ่งหมดกับสุดหนึ่งขึ้นเนาะ นี่กำลังเสียลงตัวนี้นะ กำลังเสียลงคุม ปลูกข้าวโพดสาลี ข้าวโพดสาลี มากะมึงในพี่น้องฮะ อันน่ะสาวเปียนั่งเปียนะ ก็ได้เพี้ยก็ได้เพี้ยเปียพี่น้องเอ้ย แล่นไปแล่นไปแล่นไปแล้วก็ ลมง่ายเลยนะ หันหันเดหันเดหันเดเพิ่นไปไปนั่นนะหันเดเดหัน ไปนั่นนะ <laughs> ไปไปนั่นแหละ ยามมื้อเช้าบรรยากาศงามเนาะพี่น้องเนาะ สวนข้าวโพดงาม เขาไปเบิ่งทางเฮือนครัว เขามาเฮือนครัว แม่มอนปิ้งซี้นหมูเด้อพี่น้องเด้อ ปิ้งซี้นหมู ให้หลานกินข้าวยามมื้อเช้า ปิ้งซี้นหมู นะ ปั่นข้าวยามมื้อเช้าหลานไปโรงเรียนพี่น้อง นี่คือเสียงตู้ ดังอยู่ที่บ้านของนาง บ่แม่นเขาเฮ็ดอีหยัง เสียงที่ดังแต่งดองน้องสาว อ้ายมาเดือนก่อน น้องเองหยัดหมอนฟังเฝ้า น้องเลยบ่ได้ข่าวข่าว น้องสาวน้องสิแต่งงาน อย่าหาเรื่องกัน เสียงนั้นอายจงเข้าใจ เป็นไปบ่ได้ น้องเองสิเข้าพาขวัญ อ้ายก็ฮู้ดี น้องมีเพียงอ้ายเท่านั้น น้องเองบ่ได้แต่งงาน อ้ายนั้นอย่าเฝ้าเสียใจ โทษที น้องนี้บ่ได้ส่งข่าว เมื่อแต่งดองน้องสาว น้องฟ้าวน้ำเวียกอีหลี บ่ได้ย่านกิน อีหยังดอกเด้อคนดี เหล้าเบียร์ของแก้มมากมี มาตีสำอายสิกิน อย่ามาอวยใส่ ให้กับน้องเลยนะ ถ้าอ้ายนั้นมีปัญหา ให้มาช่วยดองไว้ไว อวยพรให้เขาได้ลูกสาวและได้ลูกชาย งานดองน้องเกิดเมื่อใด อ้ายจงไปเป็นเขยแม่นาง ฝากเสียงเพลงให้พี่น้องฟังเนาะ ยามมื้อเช้า ร้องเพลงให้ฟัง ยามมื้อแลงแม่หมอนก็สิร้องเพลงให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ สิเอาแต่อารมณ์ดีๆม่วนๆสบายใจเลยแม่หมอนสบายใจแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้คิดหยังอีกแล้วบัดนี้นะ ปล่อยว่างทุกสิ่งทุกอย่าง มีแต่แนวม่วนๆสิมาให้พี่น้องฟังเนาะ ก่อนเราสิมากินข้าวเช้าเราก็ร้องเพลงม่วนๆนะพี่น้อง ปิ้งเนื้อหมู กินข้าวเช้ายามมื้อเช้าง่ายๆแม่หมอนเฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดหยังมากมาย กินกับหลานสองคน อยู่แบบเรียบๆอยู่แบบง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแหละพี่น้องปิ้งซี้นหมูแล้วเด้อ
แล้วก็แจ่ว
แจ่ว
กินนำกันเด้อพี่น้อง
มากินนำกัน สบายดีพี่น้องสิหักแพงเมื่อทุกคนทั้งลาวทั้งไทยเด้อ กินข้าวเช้านำแม่หมอนเด้อร้านเด้อกินเด้อ ร้านแพง มามามากินนำกัน ลูกหลานๆเมื่อทุกคนทางไทยทางลาวต่างประเทศ
สบายดีพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ
กินข้าวเช้านำกันเด้อ ปิ้งซี้นหมู
มาเด้อเพื่อนทางเยอรมันเขาซ้อมเต็งเด้อเฮ้ย เพื่อนทางประเทศไทยมาเด้อ เล็กซลี่แม็กกี้คิมขาเมื่อยเด้อล่ะเด้อเขาเศร้าเด้อ เดือซ้อนเดือเป้ามาเด้อ โนดเขาน้าแม่เด้อลูกเด้อ จ้ำแจวปลาแดก แดดฮ้อนพี่น้องเอ้ยยามกลางเว้นน่ะฮ้อนฮ้อน ฮ้อนแล้วกลางคืนก็ฮ้อนแล้ว เดึกจังได้เย็นเดี๋ยวนี้นะ
ประมาณ2 โมง
อากาศฮ้อน
เย็น
ขอบมกขอบใจเด้อพี่น้องเด้อทุกแรงเชียร์แรงใจ ทุกคำคอมเมนต์เนาะมีแต่สิ่งดีๆ ให้กำลังใจแม่หมอนกำลังใจหลาน แม่หมอนก็บ่มีหยัง มีแต่คำอวยพรให้พี่น้องนั่นแหละอยู่ดีมีแฮงบ่เจ็บบ่ไข้เนาะพี่น้องเนาะ สุขกายสุขใจ เจริญรุ่งเรืองเฮ็ดหยังก็ได้ ให้ก้าวหน้าก้าวตาไปเด้อ ให้สุขเฮงๆๆขึ้นไปเด้อพี่น้องเด้อ ให้ราบรื่นเฮ็ดหยังก็ให้ราบรื่น ลูกเป็นแถวใบได้ มาจากปากเซ งานซอยไปแถวเลย
สำคัญเนาะ
ตามหมดลูกหลานมีแต่ผู้ต่ำๆลูกเตี้ย ลูกปลาใบลูกไม่เท่าสักใบ
ห่อซ้ำกัน
ตำกัน
<laughs> เบิ่งเบิ่งอีเตี้ย เบิ่ง เบิ่ง
ออกไปไหม
ขี้ดื้อ กินข้าวก็บ่หลาย
ออกไป ลืม ชุดขากล้อง ออกไป
ได้มันก่อนเนาะ
น้ำมันออกลูกอะไรมันไปน้ำมันออกนี่มันชุดขากล้อง
มันน่ะมันเป็นหยังนอน
เป็นกับ
ได้8 นาที
ดื้อดอกนั่งน้อยๆคนได้สิดื้อนะ ดื้อซื่อๆ แบบแจกๆสุด
หาอะไรหยอกคนนั้นคนนี้
เราเชิงยายใบเห็นยายใบ นี่ข้าว มา
เงินค่าน้ำเด้อเมื่อวานนี้
<laughs> เอากัน
ว่าเฮ็ดจะจมไรกันเลยว่ายาเราพื้นเอาหายแล้ว จมจมมันก็บ่อยๆโอ้มันคืองามบ่งามแท้มัน
งามบะ
งามทุกมื้อ
<laughs> ขอบใจ
งามทุกมื้อเว้ยมันช่วงนี้หาประมอนนะ
เสื้อ FC ผากมาให้นุ่ง
บ่แม่น บ่แม่นมีคนคงใจว่าคืองามทุกมื้อแท้ช่วงนี้
บ่มีซ้ำ
มีดอกมีผู้ใดบ่
บ่มี
สน
บ่มีจักคน มีแต่ว่างเปล่า
เรื่อยๆเนาะเมาอะเนาะเรื่อยๆเนาะ
จะบ้างเปล่า อยู่ไปกับลูกกับหลานนี่แหละ
เรื่องหนาว
ท่านจะสนใจน้องคน ท่านจะเว่า
เมื่อยเนาะ
เมื่อย คันมีอีหลีก็ สิเอาอยู่ดอก อันขี้ทุกข์คือกันนี่บ่เฮาก็ทุกข์พอแห้งนี่เอาหัวขี้ทุกข์เอาไปเฮ็ดหยัง
แม่นแหละเนาะ มาอะไรยาก
แห้งทุกข์ คันมีลื่นเฮาจะเอาอยู่ อยู่ผู้เดียวดีกว่า ทุกข์มีผัวทุกข์ผู้เดียวดีกว่า มันบอกพี่น้องเนาะ
โอ้ใส่แว่นเท่เว้ย
แม่มอนเว้านะ คันเอาผัวทุกข์แล้วบ่เอาซะดีกว่าทุกข์ผู้เดียวสบายใจเนาะพี่น้อง มีไผสอ คันเอาผัวก็อยากมีความสุข เฒ่าแล้ว แม่นอยากทุกข์ซ้ำเฒ่าเนาะพี่น้องอยากสนุกซ้ำเฒ่านั่งกินนั่งทาน คนเฮาน่ะ บ่อยากมีภาระ ผ่านมาหับภาระหลายล่ะ เฒ่าแล้วก็บ่อยากหับภาระหยังอยากสบายใจ จะไปไสก็ไป เจ้าสู้แต่ลูกสาวเนี่ย ใช้แว่นนี่ปะเถอะ
แก่งได้ทุกคนแก่งคนแก่งแว่นไร
เอาคลิปนี้ก็แม่มอนลาไปก่อนเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับสไครต์ให้ช่อง น้องน้ำขิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมฝากช่อง สาลีตาแว่นเด้อพี่น้องแล้วก็ยายสอนพาเพลินสาวเนื้อกินแซ่บนะพี่น้องเนาะบาย
<laughs> บาย